คนสวัสดีทุกคนเข้าสู่ช่องของเน่กันด้วยนะคะ และในวันนี้ก็อยู่กับเน่อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะเรามากับกล่องสุ่มอีกแล้วบอกกันเลยย่อมาขอโทษด้วยนะคะ คือถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย ก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิป ที่เน่เปิดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่า ที่รู้ๆกันว่าบางอันเนี่ยเน่ก็ไม่ได้เปิดคอมเมนต์นะคะทุกคน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากดเปิดไม่เป็นนะคะ ใครรู้ก็บอกกันมานิดนึงก็ได้เนาะ ย้ำว่า ให้ไปคอมเมนต์ในคลิปที่เน่เปิดคอมเมนต์นะคะทุกคนก็จะเป็นคลิปสั้นอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน โอเคอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ขอคอมเมนต์ ให้นิดนึงนะคะ ว่าอยากดูอะไรกันเนาะเพราะว่าเน่ก็พยายามจะลงคลิปบ่อยๆนะคะทุกคน โอเควันนี้เราเลยจะมาหากล่องสุ่มกันนะจ๊ะนี่กล่องสุ่มของ miniso นะคะ เห็นไหม ยังมีหลักฐานนะคะ แปะป้ายแปะอยู่นี่เลย โอเค ก็อันนี้เนี่ย พี่พนักงานเป็นคนเลือกบล็อกให้นะคะทุกคน โอเคก็มาใหม่เลยจ้ะไม่รู้ใหม่นานขนาดไหนแต่ว่าไม่เจอนะคะ เห็นว่าแบบ พวกหมีพูแบบแล้วก็มีโดนัทอะไรอย่างนี้นะคะน่ารักดีก็ มาติดมือกลับมาจ้านี่เดี๋ยวขออนุญาตก้มกล้องลง ก้มกล้องลงนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมึนๆนิดนึงพอดีไปนั่งรถแล้วเมารถนะคะ เมารถแล้วไม่พอจ้าเมาต่อมาตรงนี้ เดี๋ยวเอาอาวุธคู่ใจแป๊บ นี่ไม้บรรทัดค่ะทุกคนไม่มีกรรไกรนี่ใช้ไม้บรรทัดแทน โอเค ดึงเอาก็จบปะ นั่นแหละ ก็นะในนี้นะคะจะมีให้สะสมทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยดูสิ รวม secret ด้วยนะทุกคนจะมี ทั้งหมด7ตัว1 2 3 4 5 6 7ใช่7ตัวนะคะซึ่งในนี้เนี่ยรู้สึกเราจะมี6กล่องนะคะจะได้6ตัวนี้ไปหรือว่าหนึ่งในนี้จะหายไปแล้วก็ได้ตัวนี้มาก็ไปรอดูกันค่ะแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราแอบผิดหวังไปแล้วอ่ะ ครั้งนี้ก็ขอให้ ได้ตัว ไม่ซ้ำกันหรือว่าถ้าจะให้ดีก็ secret นะจ๊ะ โอเคไหมถ้าจะให้ดี secret ต้องเข้า เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6เดี๋ยว ทุกคนน้องมา8กล่องอ้าว เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6ทุกคนก็แปลว่าเราอาจจะได้ครบเลยอะดิอ้าว เฮ้ย Amazing Thailand มากทุกคนดู 1 2 3อ่ะมานับไปพร้อมกันนะคะ1 2 3 4 5 6อ่ะ5อันนี้5 6 7 8 2 2 4 7 8เอ้าก็8จริงๆนะทุกคนไม่ได้นับผิดหรือไม่ได้เบลอไม่ได้อะไรเลยนะแต่มันคือ8ก็แปลว่าเนี่ยได้ครบบล็อกก็ดี หรือเปล่าหรือว่าจะผิดหวังเหมือนครั้งที่แล้ว โอเคมันก็เดี๋ยวแม่จะเลือกมานะคะ เอาบล็อกไหนก่อนเอาบล็อกไหนดี ทุกคนคิดว่าแน่จะหยิบบล็อกไหน เอาบล็อกไหนดีบล็อกไหนหยิบขึ้นก็บล็อกนั้นแล้วกัน เอาบล็อกนี้นะคะเอา หยิบบล็อกนี้ขึ้นมาเนาะ นี่ เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน คือเราก็ไม่ได้เห็นความดีอะไรของมันหรอกแค่ว่าแบบ เห็นว่าน้องก็น่ารักดีนะคะมาเป็นโดนัทเลยพอดีตอนนั้นกำลังอยากกินโดนัทอยู่นะคะ นี่ ที่อยากได้ก็จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะคะน่ารัก ถ้าได้สองตัวนี้คือดีใจแล้วแต่ว่าอยากสะสมให้ครบเซตไง เดี๋ยวเราออกมาทุกบล็อกเลยดีกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวมาตั้งเรียงกันตรงนี้ สวยๆนะคะ วันนี้เรามาแบบไม่เห็นแน่นะคะทุกคนเห็นแต่มือแล้วก็ของ ที่เราจะเปิดกันเนาะ นี่เนี่ย เดี๋ยวจะไม่เห็นทั้งมือทั้งของทุกอย่างเลยนะจ๊ะ อ่ะ เอาเธอ อันนี้มันก็บังหมดเลยใช่บังหมดเลยอ่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนนี่เปิดของที่เอาไว้แล้วกันเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากบล็อกนี้นะจ๊ะ จริงๆอ่ะกะจะไปลากเพื่อนมาถ่ายแหละแต่ว่าสงสารนี่มันก็ 5 โมงกว่าแล้ว <laughs> ทำไมต้องกล้องไกลเพราะว่าเราเอากล้องลงมานะคะมองไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดดูจ้า เฮ้ยอันนี้แกะง่ายอ่ะ บล็อกนี้แกะง่ายมากค่ะ เบื่อกันหรือยัง <laughs> น่าจะเบื่อแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวแน่จะขอคลำก่อนนะแต่คลำไปจริงๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเพราะมันก็เป็นกลมๆเหมือนกันหรอกนะคะ โอเคเดี๋ยวเปิดเลยดีกว่า เฮ้ย ได้ตัวนี้ทุกคนไม่ได้อยากได้ตัวนี้นะแต่ว่าน้องน่ารักดูดิ แล้วข้างหลังทุกคนมีดอกไม้ตรงนี้ด้วยน่ารักมากเลย น่ารักอ่ะน่ารัก น่ารักมากเลย โอเค เดี๋ยวเอาการ์ดออกมาดูกัน แล้วการ์ดเขาก็ทำสวยนะทุกคนดูสิ ใช่ไหม นี่เป็นด้านหน้านะคะนี่ น่ารัก โอเคก็เดี๋ยวเน่จะ วางน้องไว้บนกล่องแบบนี้นะจ๊ะ ส่วนการ์ดก็ วางแบบนี้ไหม การ์ดเอาไว้ข้างๆกันแต่ในกล้องจะไม่เห็นนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาต่อที่บล็อกนี้นะคะ แกะเลยดีกว่า ดูฉันว่าฉันเอาอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ได้จัดพื้นที่ก่อนถ่าย ที่จะถ่ายก็คือถ่ายทันทีทันใดนะจ๊ะ มาแกะ อย่างที่บอกนะคะใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปที่เปิดคอมเมนต์ไว้ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะลองเปิดให้ละกันนะ เมื่อกี้เกือบเห็นการ์ด โอเคเราไม่ทำนะคะทุกคนถ้าเรา ทำไปมันก็คือโดนัทอะเนาะไม่รู้หรอก มันไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรเนาะ โอเคแกะเลย โอ้ยตัวนี้คือน่ารักบอกเลยเธอฉันอยากได้ น่ารักดูดิ อ๋อเป็นแบบโดนัท ที่เป็นเพราะอะไรลูกหัวใจตรงนี้นะคะ แล้วก็มีดอกไม้อีกแล้วค่ะนี่ น่ารัก ตรงเท้าเขียนว่า ดิสนีย์นะคะทุกคน ดิสนีย์ น่ารัก อุ้ยตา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 ยแล้วตายแล้ว เดี๋ยวเราจัด นิดนึงนะคะจัดเก็บจัดเก็บ ต่อมานะคะบล็อกนี้หรือบล็อกนี้ดี ถ้าบล็อกนี้ ให้เดากันก่อนดีกว่าว่าถ้าเป็นอันนี้นะคะให้ เดาว่าเป็นหนึ่ง เดี๋ยวเปิดคอมเมนต์ให้แล้วพิมพ์มาเนาะแต่ว่าให้ pause คลิปก่อนนะอันนี้ถ้าคิดว่าเป็นกล่องนี้ให้พิมพ์สอง แน่จะpause ไปตรงนี้ให้เวลาหนึ่ง ใช้เวลา3 วินะ1 2 3โอเค กล่องที่น่าจะเปิดก่อนก็คือกล่องนี้นะคะเบอร์สอง เบอร์สอง นี่เนาะ โอเคเบอร์สองนี่แหละมาเปิด น้ำหนัก ก็ไม่ได้หนักมากนะคะ อึ๊บ อุ๊ย ตกใจ นี่ อ่ะให้ลองนะคะให้ดูให้หน่อย เป็นไงน่ารักปะ ดูแล้วนะ โอ้ยน่ารัก ทุกคนดูดิ หมีพูทุกคนน้องพูนะคะ แล้วก็แบบตรงนี้เป็นน้ำผึ้งใช่ไหมแล้วก็เป็นช็อกโกแลตนะคะอุ้ยน่ารัก เขียนว่าดิสนีย์เหมือนกันนะจ๊ะที่เท้า นี่น่ารักอะละลายไปเลยกับเซตนี้นะคะถึงแม้มันจะไม่ได้น่ารักเท่าเซตอื่นที่เราสะสมแต่ว่าคือน้องเขาก็น่ารักอะนะมีความน่ารักในแบบของตัวเองนะจ๊ะ โอเค หันไปสิ และกล่องนี้ เรื่องแล้ว โอ้ เธอ ฉันทำน้องตกละ เก็บแป๊บ โอเค โชคดีที่มีอะไรรองไว้นะคะ เพราะไม่ได้วางบอกไว้เนี่ย มันก็เลยไม่เป็นไรนะคะโอเค ที่น่ารัก โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดบล็อกไหน อ๋ออันนี้เปิดไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ๋อ get ละ get ละโอเคโอเค นี่อ่ะสองบล็อกนี้นะคะเราจะเปิดบล็อกที่หนักกว่า บล็อกนี้หนักกว่าทุกคนเปิดเลย คือตรงเนี้ยขยะเยอะมากเลยเนี่ย โอเคโอเค เปิดต่อนะคะ มาแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะฉีกให้ทุกคนดูแล้วก็ หลับตาเหมือนเดิมนะคะ เราก็ลืมคิดไปเลยว่ามันจะซ้ำตัวนึงทำไง ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะใครอยากได้นะมาว่ากัน อ่ะหนึ่งสองสาม อุ้ย
ค่ะ
น่ารักเธอ มันน่ารักมากอะไรอีกนะ
นี่ นี่ได้ยินป่ะโนไปแล้วนะ
อะไร
โนไปแล้วโนกาเชื่อค่ะ
เนี่ยมันขาดได้ไงอะไปบอกกงดิ
บอกตรงแล้วค่ะเราลองบอกละ
อ่ะช่างมัน
นะ
นี่ทุกคน น้องเป็นหมีพูเหมือนกันทุกคนเป็นตัวที่ฉันอยากได้ นี่น่ารักดีมันน่ารักมากเลยอย่างนี้ดูสิ นี่ เป็นสีขาวนะคะหมีพูอ่ะโอเค คือพอดีที่บ้านมีปัญหากับนกนิดหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวเรารีบเปิดดีกว่าเดี๋ยวจะไปจัดการกับนกต่อก่อนนะคะ โอเค มันไปเที่ยวอีกแล้วทุกคน เมื่อวานมันก็ไปมาแล้วรอบนึงวันนี้ไป แกะแล้วไม่รอแล้วอ่ะ โอเคพิกเลตนะคะ น่ารักดูสิ ไม่เอามาจัดโชว์นะทุกคนพอดีไม่รีบนะคะ มีปัญหากันนิดหน่อยเนาะ กล่องนี้ด้วยแกะฟืด ปึ๊บอ่ะ ดูสิ ซ้ำปะเอ้ยยังไม่ซ้ำอีกเธอดูสิ นี้นะคะ เธอว่ามันจะซ้ำไหม เหลือบล็อกสุดท้ายแล้วอะบล็อกสุดท้ายจริงๆใช่ปะ อ๋อไม่อีก2อันนะคะอ่ะมากล่องนี้ก่อนเลย เปิดออกมาเปิดออกมาซิได้อะไร วันนี้ก็จะไปแบบรีบๆนิดนึงนะคะพอดีที่บ้านเขามีเรื่องกันนก ไม่ใช่คนด้วยนก นะคะนก มันไปเที่ยวแต่เดี๋ยวมันก็กลับมา เฮ้ยเธอไม่ซ้ำค่ะน้องกระต่ายน้องกระตุยน่ารัก บล็อกสุดท้ายแล้วนะคะ แกะดู หวังว่าจะเป็น secret เอ้ยเดี๋ยวนะเธอฉันลืมดูเลยอ่ะ ยังไม่ได้ secret นะ อยู่ได้แล้วเดี๋ยว ไม่ยังไม่ได้นะคะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันโชคอยู่ที่กล่องนี้แล้วนะอุตส่าห์ไปยกบล็อกมาเลยนะเธอ ชิง โอ้ยเธอซ้ำอ่ะไม่ได้ secret โอ้ ใครอยากได้ตัวนี้คะน้องฟูนะคะใครอยากได้คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะจ๊ะ น้องฟูตัวนี้ที่ได้ นะรีวิวไปก่อนหน้านี้นะจ๊ะโอเค อ่ะ ยกกล้องขึ้นจ้า โอเคโอ้ย มาหาเมาส์แป๊บนะคะ ทุกคน โอเคโอ้ยลำบากมากเลย มันเป็นขยับที่ลำบากมากอะเธอ โอเค ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะนี่ไปแหละเดี๋ยวไปจัดการนกแป๊บหนึ่งนะคะไปละบ๊ายบาย